ของฟรีอาจจะไม่มีในโลก แต่ ที่นี่ EA มีของฟรีแจกในกิจกรรมครับทุกคน นี่กิจกรรมนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันนะครับ มาดูกันว่าเล่นกิจกรรมพวกนี้แล้วก็ได้เพชรแดงไปเปิดแพ็คมันจะทำให้เรารวยหรือเปล่ามาดูกันครับ มาครับกิจกรรมช่วงสุดท้ายนะครับของกิจ Anniversary หรือว่าการฉลองครบรอบ 1 ปีของ fcmobile นะครับ เนี่ยกิจสุดท้ายนะครับวีคสุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วก็จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีกิจใหม่เป็นกิจ กิจที่เข้าเพิ่งเข้าเป็นกิจเล็กนะครับเป็นเบอร์ตาโดเลสและก็อีกกิจที่กำลังจะเข้าเป็นกิจของฮาโลวีนอ่ะไม่รู้เป็นกิจใหญ่หรือเปล่า ตอนนี้เรามาส่วนตรงนี้กันครับ หน้ากระดานครับทุกคนตรงนี้กดไปครับเหมือนแบบเราเล่นแบบสุ่มรางวัลในนี้อ่ะน่าจะได้ครบทุกอันเลยประมาณนี้แหละน่าจะได้นะผมว่าน่าจะได้ครบทุกอันเราจะสุ่มนะครับกด100แต้มเราจะสุ่มเอารางวัลในนี้เลยตามนี้เลยครับเนี่ยรางวัลแล้วก็เราครบทั้งหมด15ครั้งนะครับรวมทั้งหมดที่เรากด15ครั้งนะครับเราจะได้ ครบ15ครั้งเราจะได้มาเปิด97ถึง100นะครับตัวเลยขายไม่ได้ขายไม่ได้ เอามาก็เนี่ยเพื่อมาปลดตรงนี้ครับเผลอๆได้ตัวที่เราแบบที่อยากเล่นก็นั่นแหละเก็บตังค์ไปซื้อก็ยังได้เนี่ยวาเลสนี่น่าเล่นมา ผมมีตังค์จะเติมแล้วตอนนี้ <laughs> ไปครับ รอบแรกโอเคเรียบร้อยถือว่าเกลือครับเกลือ โอเค มันไม่แบบเราสามารถได้ซ้ำนะเนี่ย ดูจากเนี่ยเราสามารถได้ซ้ำนะเห็นไหมลูกบอลเนี่ยถ้าเราไปตกที่รางวัลอะไรลูกบอลก็มาอยู่โอกาสได้ซ้ำอ่ะแต่กดให้มันถึง15ครั้ง แต้มไม่น่าจะพออ่ะทุกคนต้องไปหาแต้มเพิ่มว่ะอะไรวะเนี่ยเกลืออยู่ครับเนี่ย95กับ101ยังไม่ออกเลยขายไม่ได้ออกหน่อยออกหน่อยเพื่อน แม่งไม่ออกเลยมาซีก็ได้มาซีก็ได้สักหนึ่งตัว ได้มาซีถือว่าคุ้มนะในกิจนี้อ่ะ เดี๋ยวมีตัวตุ่นขโมยลูกฟุตบอลของคุณไปทิ้ง เหรียญไว้เดี๋ยวนะ <laughs> คืออะไรเนี่ยมันคืออะไรตรงนี้คืออะไรแล้วก็มาเปิดตรงนี้ทุกคน สุ่มเหมือนกันตรงนี้อ่ะ ได้อะไร ได้เพชรแดงมา ต่อครับ ขโมยเหรียญหมายถึง อะไรขโมยเหรียญกดไปครับ ถึง15ครั้งครับ15ครั้ง เพื่อปลดล็อกครับไปเฮ้ยทำไมเราไม่ดวงไม่ดีเลยวะแพ็คไม่ออกเลยพวกแพ็คก็ไม่ออกเลย พวกลุ้นนักเตะโอยา90อัพอ่ะไม่ออกเลย <laughs> เกลือชิบหายมาเซียก็ยังไม่ออกเลยครับตอนนี้ เฮ้ยเกินไปเพื่อน หมดครับสุดท้ายแล้ว โอเครู้เรื่อง อีก3ครั้งเท่านั้นครับ ดูก่อนมันมีที่ให้แลกหรือเปล่า ไปแลกกันแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ อีก3ครั้ง ต่อกันครับไป เราจะได้ของฟรีกันมาครับโอ้ยได้800อ่ะเพชรแดง800ถือว่าสวยนะเนี่ย มา ครับโอเคเรียบร้อยแล้วเราครบตามกำหนดแล้วนะครับให้มาเปิดตรงนี้กันก่อน ไปครับเฮ้ยวอล์กว่ะ มันสุ่มให้นักเตะอะไรโอ้สเปนโอ้ไม่ค่อยดีอะสเปน ใครวะ โอ้โห95นี่ครับเป้าหมายตีตัวตุ่น ร้อยมาเลยดิกาเลเกอร์แม็กโทมานี่ ปุบไมเนอร์มาหน่อย1แสนครับผม2แสนนะครับ2แสนครับผมเหยียบเข้าไปครับผม มา วิกเตอร์โอซิเมนเอทีเฮ้ยโอ้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
หา มึงให้กูดีใจทำไมวะ โอเคเอานักเตะดีๆหน่อยดิ101มาเลย101มาเลย มาหน่อยมาหน่อยเอาเลสก็ได้อยากเล่นอยู่ มาครับผม EA 2แสนนะครับแพงเสมอ1แสนครับผม2แสนแพงเสมอ2แสนเหยียบเข้าไปครับผม มา อังกฤษ GK ใครวะ G อังกฤษใครวะแรมเดล99ได้ไหมได้ไหมถือว่าได้หรือเปล่าวะได้หรือไม่วะ99เฮ้ยถือว่าได้อยู่เหรอ ให้แรมเดล ไม่รู้ว่าไปตีแล้วได้ตังค์หรือเปล่า แรมดงแรมเดลโอเคสวยสวยถือว่าโอ้ย OVR ไม่ต่ำสุดเลย โอเคเดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้นะครับเนี่ย ภารกิจสัปดาห์สุดท้ายถ้าเราเก็บครบแล้วนะครับอย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยรับตรงนี้ด้วยครับแล้วก็ไปรับมาเชด้วย แล้วก็แพ็คตรงนี้นะครับนี่แพ็คตรงนี้นะครับ โปรประจำวันฉลองครบรอบครับไม่รู้ว่ามี OVR เท่าไหร่ในนี้แต่ยังไงเราได้มาเชอยู่1ตัวอยู่แล้วแต่แพ็คนี้2แสงเหมือนเดิมครับ1แสงครับลุ้นให้วอล์กก็พอครับไป2แสงไปรุ่นวอล์กมาเกม ฮอลแลนด์ ST โอ้โหดาเวนเต้94ตรงนี้ทุกคนได้ OVR เท่าไหร่คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเผื่อทุกคนได้ดีกว่านี้
A few moments later.
มาแพ็คนี้นะครับ 7,500 ครับ เราอยากได้ตรังนะครับ ขอให้ได้ดีๆหน่อยดิ 7,500 7,500 เอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อยท้ายแล้วสัปดาห์สุดท้ายแล้วเพื่อน มาหน่อย 7,500 เพชรแดงของเรา1แสงครับผม2แสงนะครับ2แสงมีพลังครับ ไปครับ2แสง หน่อยหน่อยหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อนบราซิล CM ดัก ให้วะกาลา โอ้โหแม่งทำไมมันเป็นตัวดีๆหน่อยวะมันเป็นบราซิลเลยโรเบโตคาร์ลอสก็มี กาเบรียลซาร่า 12M โอ้ยกูจะรู้โอเคทุกคนถือว่าประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้อ่ะไม่มีอะไรเยอะครับ <laughs> ได้ก็นี่ตามนี้เลย 20M ถือว่าของฟรีนะทุกคนต่ำก็ 20M คร่าวๆถือว่าได้อยู่ได้อยู่เก็บตังค์ได้อยู่โอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันนะครับเจอกันคลิปหน้าทุกคน bye bye บุยบุยนะครับใครอยากดูไลฟ์ก็ไปดู live stream ทุกๆเสาร์อาทิตย์ได้นะครับไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาแยบไปสักหน่อยครับมีเพชรแดงอยู่ 4,000 เนี่ยจะร่ำรวยหรือเปล่ามาดู2แสงนะครับ1แสงครับผม2แสงเข้าไปวอล์กไหมวะวอล์กวะ เดนมาร์ก CM ใครวะ แรง โอ้โห94ไอ้ห่า เกลือครับ <laughs> เรียบร้อย challenge ชาเกลือ อาทิตย์นี้ครับผมมาดูกันว่าเราจะได้อะไรวันเสาร์นะครับนี่เป็นของวันเสาร์นะครับ2แสงนะครับ ใครได้อะไรคอมเมนต์บอกหน่อยครับ challenge รวยๆกันหรือเปล่าไปครับ2แสงแล้วก็ไป walk โอเครู้เรื่องครับนี่ตามนี้เลยครับอาทิตย์นี้นะครับนี่เกลือแน่นอนครับ โอ้ อะไรวะเนี่ยแต่ละอาทิตย์กูจะรั่ว